ผมมีผลไม้มา3อย่าง เราอยู่กัน3คนให้เราเลือกกินคนละอย่าง
จ้ะ
ป้าต้องกินให้หมดนะอย่างที่ป้าเลือก
อะไรล่ะ
อันนี้คือ
<laughs>
มะพร้าวน้ำเปรี้ยว
โอ้ย
ฟังนะอันนี้คือมะพร้าวน้ำเปรี้ยว อันนี้คือ แตงโมเปรี้ยว ตามองนะอันนี้แตงโมเปรี้ยว อันนี้คือส้มเขียวหวาน ป้าจะเอาอะไร3อย่างเนี่ย
โอ้โหให้น้องเขาทานไปเถอะ
ไม่คนละอย่าง
ป้าเลือกอ่ะ
มี
มีอะไรอ่ะ
อันนี้คือมะพร้าวน้ำเปรี้ยว
อ่า
อ้าวอันนี้คือ เมื่อกี้กูพูดอะไรกูลืม
<laughs> ตัวเองยังลืมเลย
อ๋อ แตงโมเปรี้ยว
แตงโมเปรี้ยว
อันนี้แตงโมเปรี้ยวอันนี้คือ
จ้า
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
อืม
3 อย่างเนี่ยป้าเลือกอย่างหนึ่ง
เออ เอาป้าเลือกก่อนให้ป้าเลือกก่อน
อ๋อป้าเลือกส้มเขียวหวานนะ
จ้า
โอเค
โอเคส้มเขียวหวานโอเค
โอเคโอเคป้าเลือกส้มเขียวหวาน
อ่า
ไม่จริงหรอก
ไออาร์มเลือกอะไร
เอาส้มเขียวหวาน
พาก็รู้เรื่อง
อาร์มเลือกแตงโมเปรี้ยวนะ
แตงโมเปรี้ยว
อันนี้คือมะพร้าวน้ำเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยว
นี่
<laughs>
ป้า จะใครจะกินก่อน
โหหนูไม่ทานนะ
ก็ป้าเลือกป้าต้องแดกดิคนละอย่าง
คนละอย่าง กินคนละอย่าง
แกก็อย่างเงี้ยพระก็จะ
ป้าเลือกก่อนป้าก็เลือกป้า
ตอบแทนบุญ
จัดสรร
ก็
คุณไงเพราะป้าทำงานแล้ว
ป้ากินใช่
เออ
ก็ป้าเลือก
เออ
ส้มเขียวหวานไงอ่ะเดี๋ยวผมปอกเปลือกให้
นะ
นี่ ถ้ากินไม่หมดโดนตบปากนะจ๊ะ
เนี่ยคนก็จะยิงคุณนะคะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
พระจัดสรรทุกอย่าง
คือ ส้มเขียวหวานของเราเนี่ยมันเป็นพันธุ์พิเศษ เปลือกมันค่อนข้างจะหนานิดหนึ่ง นะวิธีการกิน
โอ้โหยี่ห้อบางมดด้วยเนี่ย เขียวหวานบางมดป้า
บางมด
บางมดบางมด
แต่ว่าเปลือกค่อนข้างหนาเพราะว่ามันเพิ่งออกได้2 ปีแล้ว ปีแรกมันออกมาครั้งแล้วรัตนามาเยี่ยวรดต้นมันเลยมัน
โอ้ ป้าคนแรกที่ได้กินก่อนหมอฟ้านะหมอฟ้ายังไม่ได้กินก่อนนะ
คนแต่งเรื่องอย่างนี้พระก็จัดสรร
เนี่ยอาจารย์หมอให้ป้าประเดิมคนแรกเลย
นี่นะส้มเขียวหวาน จากไร่หมอปลานี่แล้วต้นอยู่ตรงนี้เองฮะ
อ่า อ่า
นี่
ป้าเร็วกินก่อนเลย
เฮ้ย ป้าน่ากินว่ะ
โอ้โหป้า
ป้าของป้าน่ากินกับเพื่อนเลย
ส้มเขียวหวานป้าสุดยอดเลย
อ้าว ไลเม็ดด้วยไลเม็ด อ้าปากเลยเดี๋ยวผมใส่ให้
ส้มเขียวหวาน
ไม่เอา
อ่ะ
เดี๋ยว
อย่างนี้พระก็จะจัดสรรนะ
คือป้า การกินส้มอามถือไว้
ถือปืนมาแยกยิงกัน
การกินส้มเขียวหวานเนี่ยวิธีการกินอ่ะ ต้องกลืนเลย แต่ถ้าอมไว้ปั๊บอ่ะมันจะทำให้เราเปรี้ยว
อ๋อ
ป้ากลืนเลย
สูตรของเขาเป็นอย่างนี้ป้า
ไม่กินหรอกนะ
กลืนเลยเดี๋ยวผม
อ่ะกิน
ทำ
หั่นชิ้นเล็ก
กินกินกัน
อย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดก็มายิง
ก็ป้าเลือกของป้าเองไงส้มเขียวหวาน
มากิน
โอ้ย
น่ะ
เออ
นี่แหละ พระจัดสรรคนมายิงโดยอัตโนมัติ
กินป้าเร็วเอา ทำงานแล้วเรามีผลไม้กินป้าเร็ว
ไหนอะไรอ่ะ
อ้าว
ผมใส่ให้
อาปากเลยอาปากเลยกว้าง
อาปาก กว้างๆ เดี๋ยวกินเลย
เออเคี้ยวเลย
อะไรป้า เป็นอะไร
อะอะไร
เป็นไรป้า
เนี่ย
ไม่ถ้าป้ากลืนเลยมันจะหวาน
คุณกลืน
นี่
เออดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
เดี๋ยวมาตำรวจมาเยอะ
ดูนะป้าดูผมเนี่ยมอง
ดูตัวอย่าง
เห็นไหม
คุณเอาของหวานมากินน่ะส่วนตัวน่ะ
ไม่ใช่มันเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
เอ้ยไม่เหมือนกันเลยอย่ามาพูดนะ
มันเหมือนกันป้า
โอ้โหป้าเหมือนกัน
พระก็สับแช่ง
เหมือนกันเหมือนกัน
นะพูดกับเรารู้เรื่องเลยนะ
เนี่ย
เนี่ยนี่หมดเลยเนี่ย
เนี่ยหวานป้าเห็นไหม
กินนักนะ
ป้าของป้าเลย
อ่ะป้ากินลงไป
เค็มปีเลย
หิวป้าเอา
ป้ามันหวานนะป้าต้องกลืนเข้าไป
เค็มปี
เร็ว มึงฝ่ายเอง
เอาเร็ว
ไม่กินนะ
ใส่ ป้ากินไปเลยอ้าปากอะไรทำให้อ้าปากเฉยไม่ต้องเคี้ยวอ้าปากเฉย
อืม อ่ะ
เดี๋ยวบีบให้เลยมันหวานเปรี้ยบเลย
เดี๋ยวพี่โนก็มา
เร็วเร็ว
เงยหน้าเงยหน้า
ไม่กิน
นี่เดียวเดียวเงยหน้า
อืม
เงยหน้า
ป้ากินดิป้าอ้าปากเร็ว
พระก็จัดสรรนะ
ไอ้ยาบอกให้เขาเงยหน้าเลย
ป้าเงยหน้าเร็วอ้าปาก
ทำไมไม่กินละเจ๊
อ้าปากด้วยป้า
อ้าปากกินเงยหน้าเร็วเดี๋ยวไปแล้วเร็วๆเขา
ก็ผมกินแล้วอ่ะอ้าปากเลย
ป้า
กินกันคนละชิ้น
เราเป็นพยาบาลนะตำรวจมากันเยอะ
ป้ากินป้ากลืนเลยมันจะ
เร็วอ้าปาก
ถือปืนกัน
หวานนะ
เงย
ด้วย
มันจะหวานแต่
หน้าอ้าปาก
กลืนเลยกลืนเลยกลืนเลย
เออ อืมนั่นแหละ
ป้าไม่กลืนนะอย่ามาเช็ดเสื้อผมนะ
เออ
โอ้ยเปรี้ยวปีหลีเลย
เออ ตอนแรกบอกเค็ม
ป้าไม่กลืนอ่ะ
เดี๋ยวพระก็จะจัดสรรนะ
ตอนแรกบอกเค็ม
ป้าไม่กลืนนะ
เออ
ป้าสรุปมัน
เออ
มา
แผลท้อง
จริงนะเดี๋ยว
อาร์มทีนี้อาร์
ชีวิตจริงเรา
มทีนี้อาร์มเห็นไหมทุกคนต้องกินนะ
เอออามลองอามลอง
เออ
ถือปืนกันหมด
เออ
อาร์มเคี้ยวเลย
เลย
เออ
อร่อย
พี่โนดยิงจริงๆเลย
ถ้าเคี้ยวอร่อย
ป้าดูอาร์มมันกินเนี่ย
อืมเนี่ยเห็นไหม
หวานไหม
เออเขากินไม่เห็นมีลีลาเลยมีป้าคนเดียวอ่ะ
หวานเนี่ยป้า มีป้าคนเดียวเรื่องมากว่ะ
โอ้โห
ก็เรื่องมากกันสิ
หวานเนี่ย
เออแล้วทำไมถึงเรื่องมากเรา
เดี๋ยวพระก็จะจัดสรร
ป้านี่ของป้าแล้วอย่าถุยนะเมื่อกี้ป้าถุย
เอาเร็ว เอา อย่านะอืม
เมื่อกี้ถุยไม่ได้
เร็วกินชิ้นเดียวเลยก็จบแล้ว
ไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวคนมายิง
คนละชิ้นนะป้าห้ามถุย
คนละชิ้นเขากินกันหมดทุกคนแล้ว
อย่าถุยกินเอง
เร็ว
อย่าถุยนะ
เออ
ป้าอร่อยนะ
เข็มปีแล้วมามึงอ้าปาก
ไม่ได้เอามาเขากินไปแล้ว
ไม่เอาป้ากินแล้วอ่ะ
เอ็มปี
ชิบหายไววอด
ป้า
กินเลย
เดี๋ยวทำกันอย่างนี้นะพระรู้เรื่องนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
จะกลับแล้วเร็ว
ป้ากินแล้วป้ากินแล้ว
ไอ้ไวเร็วเร็ว
เร็วจะกลับแล้ว
อร่อยนะมา
เร็วเดี๋ยวไปแล้วเร็ว
มึงทำกันอย่างนี้เดี๋ยว
ให้ไวให้
เร็วเร็ว
ป้ากลืน
ไว
เร็วเร็ว
เลย
ความเฮี้ยพระต้อง
เร็ว
ให้ไว
กินให้เร็ว
เราเป็นพยาบาลนั่นน้องพี่โนด
เออ
เร็วกิน
ศักนินและดาวสนาดานายมโนดมีปืนทุกคนเลย
เร็ว อืมเร็ว
เดี๋ยวป้
กินเลย
เร็วให้ไวเร็ว
ากินแล้วป้ากลืนเลยนะ
โอ้ยเปรี้ยวปีหลีเลย
ป้าก็กลืนดิ
เปรี้ยวปีหลีอะไรอะป้า
ป้ากลืนหน่อย
มึงอ้าปากสิ
ไม่เอาพวกป้าเลียแล้วอ่ะ
เออเขากินแล้วคนละชิ้นแล้ว
ก็คนละชิ้นแล้วป้า
เอ้ยคนละ
เออ
สกปรกนะ
ชิ้น คนละชิ้นอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติเลยนะ
ป้าต้องกินก่อนป้ากินแล้วป้ากลืนลงไปเลย
เออ
เร็วเร็ว
กูเป็นพยาบาลนะกูรู้ดี
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันป้ากินแล้วป้ากลืนเข้าไปเลย
ไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวนะมึงไม่ใช่
เออเออ
ไม่เกี่ยว
มนุษย์นะ
เออเออเออ
มันไม่เกี่ยวให้ป้ากินนะ
เออเออเออ
พระก็ สร้างสรรค์และให้
ป้า
อาม
สับ
กินแล้วป้า
ป้า
อามเอา
กลืนเข้าไป
กินเลย
อามเอาเถียงไม่ออกดิอาม
ให้ตายอ่ะ
อะ
จัดแบบเถียงไม่ออกดิ เออเถียงไม่ออกเลยอ่ะ
กินแล้วกลืนเข้าไปเลย
กูเป็น
ไม่ต้องเลย
เออ
คน
กินเข้าไปกลืนเข้าไปเลย
มึงพูดอย่างนี้
กินแล้วกลืนเข้าไปเลยไม่ต้องพูดมากกินเลย
เออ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 
เดี๋ยวมึงก็ตายจริง
กินแล้วกลืนเข้าไปเลยไม่ต้องเลย
เออ
กูไม่ใช่มนุษย์เช่นนั้น
เออ
กินแล้วกลืนเข้าไปนะ
นะ
อยู่บนรถโอ้โหฟ้าฟันกันเถียงไม่ทันด่าอย่างเดียว
ศักนินและดาวสนาดานายมโนด ถือปืนกันทุกคนเลย
ใครรัตนา
เนื้อเถียงไอ้อามไม่ทันโอ้โหด่าอย่างเดียวเลย
เอาป้ากินก่อนเดี๋ยวให้มันน้ำมะพร้าวกิน
ไม่กินหรอกนะ
อืม
เอาลองชิมดูลองชิมดูเนี่ย
อ่ะชิมก่อนหวาน
อย่าพูดกันอย่างนี้นะ
อันนี้หวานนะ
เอา
เอาลองชิม
เดี๋ยว
หวานอันนี้สดดูป้า
ดูลองชิมดู
ไม่กินนะ
เอาลองชิมดูก่อน
อันนี้หวาน
ป้าอันนี้หวาน
ชิมดูก่อนเอ
หวานไหม
อเออ
กินไปเถอะไม่กินหรอกนะ
เออ
แล้วเจอกับผมอีกแล้ว
อืม
โอ้ยมาแอมอย่างนี้นะเดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
มะพร้าวน้ำหอมป้า
มันหวานนะ
เร็ว
คุยนี่ไม่กินอ่ะ
อื
เอาเฮ้อเดี๋ยวพระก็
ม
เออ
จัดสรรนะ
อืมป้ากินนะป้ากลืนเข้าไปเลย
ให้คนมายิงโดยอัตโนมัติเลยเป็น
อืม
ป้าเร็วๆ
มันหวานอ่ะเนี่ยหวานขนาดนี้
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ต้องไปนะ
จะกลับแล้วเร็ว
จะกลับแล้วเร็วๆ
ป้ากินนะป้า
ปีเลยนะ
งั้นอยู่นี่ถ้าไม่กินอยู่นี่เลย
เออเออกินเลย
กินหมดเลย
เออ
กิน
เออ
เอ้
ได้อ่ะ
กลืน
เออ
ยเอ้ยเอ้ยมึงก็ตาย
กลืน
เออ
กันเร็วอ่ะเอ้ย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 อ่ะ
เอ้ยป้ากินเลยนะเลยกินแล้วกลืนเลยนะ
พระจัดสรรนะพระฟังเรา
เร็วเร็ว เร็ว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 จะไปแล้ว
ป้ากินไปเร็วๆจะกลับแล้ว
ป้ากินแล้วกลืนเลย
ไม่งั้นทิ้งไว้นี่นะบอกให้นะไม่เอาไปด้วยนะ
เอ
กินแล้วก้ลืน
ถ้าไม่
ยพ่อ
เลยป้า
กินน่ะ
แม่นะยังอยู่นะ
เอาเร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย
เดี๋ยวคนที่ไม่จริงนะพระก็ สับดักแทงนะ
กินเลย
เร็วเร็วให้ไว
เร็วเร็ว
กินแล้วกลืนเออกลืนเลยกินแล้วกลืนเลย
เออ อืม
กินหมดเลยไม่งั้นไปไม่ได้เอา
อืม
อืม
งั้นไม่ให้ไปอยู่เนี่ยแหละนั่งตากแดดอยู่เนี่ย
มึงก็อยู่กันอย่างเป็นนั่นเลยนะพระสงฆ์จำกัด
อืม อืมเอาไง
เดี๋ยวสับโดยอัตโนมัติเลย
เออกินแล้วกลืนเลยนะกลืนเลย
มึงเป็นเฮียนะมาสั่งนะ
ป้าจะด่า
กินแล้วกลืนเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวพี่โนดนะชีวิต
กินแล้วกลืนเลย
ป้าชอบด่า
จริงนะ
อามกินแจกไปเลยกินนี่เลย
เดี๋ยวเหอะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมโนด
ลุงล้างมาแล้ว
ชีวิตจริงพระสงฆ์ย้ำกับเราอย่างนี้เลยถือปืนทุกคน
เร็วเร็ว เร็วป้า
อืม
เค็มปีเลย ใครทำกันอย่างเงี้ย
งงมากเลย
พระก็สร้างสรรค์นะให้คน
อาจารย์หมอ
เร็วแล้ว
แอบยิงเนี่ย
อาจารย์หมอใส่ปุ๋ยอะไรอะ
เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงโดยอัตโนมัติ
ส้มเขียวหวานเค็มปีเนี่ย
เร็ว
อืม
ไม่ต้องเร็วหรอก
เล็กนิดนึง
เดี๋ยวพี่โนดมา
อยู่ที่ปาก อยู่ที่ปาก
ถือปืนทุกคนเลยพระสงฆ์พูด
ปากอะ
อยู่ที่ปาก อ่ะปากดูดิ เออเออมาเคี้ยวเนี่ยก็อร่อยเนี่ย
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ลีลา
เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ คนมาแอบยิงกันเยอะ
ไอ้กินนั่นลีลากินก่อนเนี่ยหมอน้ำฟ้ายังไม่ได้กินเลยต้นเนี้ยให้กินคนแรกเนี่ย
เธอก็อย่ามาพูดเลยนะ
โอ้โหคุณนี่บุญดีมากนะบอกให้
พระสร้างสรรค์สับโดยอัตโนมัติ
คุณกินคนแรกเลยอ่ะ
อ้าวอีกหนึ่งกิน
ไม่กิน
จะได้กลับ
เร็วชิ้นเดียวไม่งั้นไม่ต้องกลับ
ไม่กลับ เดี๋ยวพี่โนดมา
งั้นอยู่ในนี้แหละปล่อยนั่งในเนี้ย
ถือปืนกันทุกคน
ไปไม่เป็นเราปล่อยยังไงกันอยู่เงี้ย
อ่ะ เดี๋ยว
เร็วชิ้นเดียวเร็วไปแล้วกลับแล้ว
จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อีกชิ้นกลับแล้วเอา
เร็วชิ้นเดียว
พูดกูอย่างนี้นะตายเหี้ยๆเลยนะ
เออเออเออชิ้นเดียวเร็ว
เร็วเร็ว ใส่ปากแล้วจะกลับแล้ว
มึง
เร็วเร็ว
ก็แดกกันเลย
เร็วเร็วที่จะกลับอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวพระสงฆ์สั่ง
มายาย่าเร็วๆจะกลับแล้วไม่กินกลับไม่ได้นะ
อาร์มก็กิน เนี่ยอาร์มก็กินอยู่เนี่ยเร็วเข้าไปเร็วจะไปแล้ว
อามกินเร็วอามกินเร็วเลย
งั้นย่าปล่อยอยู่ในนี้นะไม่เอากลับด้วยนะบอกให้นะ
โอ้ยบ้านฉันนะชีวิตจริงอ่ะ
อันอยู่ในนี้ไปไม่ต้องกลับ
โอ้คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
นั่งงี้ไปเดี๋ยวเดินกลับกันไปสองคนเราอาร์ม
เดี๋ยวพระจัดสรร
เร็วๆป้าเร็วๆ
เร็วๆเข้าปากให้ไว
ใส่ไปเลย
เออใส่ไปเลย
อย่าทิ้ง
อย่านะ
อย่านะอย่านะ
ถ้าใครออกมา เอามานะ
ของแพงไม่เอาหลุด
เออ
โอ้ยจะอ้วกนะชีวิตฉันอย่างนี้นะ
เร็วๆเลย
ใส่ปากไปเลย
เร็วๆอย่าพูดมาก
ตำรวจบอกจะจัดการนะ
จะไปแล้วเร็วๆใส่ปากไปหมดเลยทั้งชิ้นน่ะ
เอาเร็ว
ไม่ต้องลีลา
ไม่ลีลานะเดี๋ยวตำรวจก็มาจัดการกัน
ไม่ลีลาเร็วๆสิจะไปแล้ว
เร็วเร็วสิ จะกลับแล้ว
กูอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมายิง
เดี๋ยวกลับแล้ว
เร็วใส่ปากเร็ว
เออป้า
บายบายมาอีกรอบนึง บายบายมาใส่กิน
ให้กูทิ้ง
เร็วๆป้าเร็ว
ฮะ
ใส่ยัง
อย่าง
ไป
เออเออ
นี้แหละพระ
กลับไปพักก่อน
เออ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 
จะจัดสรรให้ตายเร็วนะ
เดี๋ยวปาก
ได้ยัง
ไปแล้วเดี๋ยวปาก
เค็มปีเลยนะ
อีกชิ้นหนึ่งหมดละ
ป้ากลืนด้วย
มึงเนี่ยตายโดย
พันใหม่
ชิ้นสุดท้าย
อัตโนมัติเลย
แกงเขียวส้มเขียวหวานพันใหม่ ปลูกไปปลูกมาเค็มกลับกลายเป็นเค็ม
เดี๋ยวเหอะพักกันจัด
ชื่อก็ส้มเขียวหวานนี่มาเค็มเค็ม
จริง
เออ
ขอบคุณ
อ่ะ
เปลี่ยนชื่อเขาหมดแล้วตอนนี้
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
มากินนั่นนี่
ชิ้นสุดท้าย
เออเออ
เนี่ย
อืม
ใส่เอากินเร็วๆเนี่ย
อืมอืม
เค็มปีเลยนะ
อืม
ตาถือไว้
กูไม่ถือ เดี๋ยวมากันจริงนะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์เนนถือปืน
ป้าต้องถือป้าต้องกิน
แล้ว
เร็ว
กินให้หมดเลย
เนี่ยนะอามก็นะ
มึงจะกินดิ
เอา
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยว
เอา
เฮีย
เถอะชอบเล่นทีเผลออ่ะ
เอา เอาเล่นเด็กแล้ว
เดี๋ยวเหอะ
เล่นเด็กแล้วเดี๋ยวเหอะ
เอา
คนเล่นผู้ใหญ่ก็มายิงกันนะ
เอา
เออผู้ใหญ่ก็ผู้หญิง
เร็ว
ชอบทีเผลอเราอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่กินแล้วนะ
ถือไว้
เปรี้ยวปีเลยเจ๊
อันนี้หวานลองดู
เออ มาขี้เค็ม
ไม่หวานหรอกไอ้พูดน้ำหมาอย่างงี้เดี๋ยวก็ต่อย
เอาเร็วๆ
โอ้โหนะ
มากินให้หมดเลย
เร็ว
คนถือปืนมากัน
กินแล้ว
ใน
เต็ม
กลืนเข้าไป
มือใส่ปากไปเร็วๆให้ไวจะไปแล้ว
ไปแล้วเร็วป้า
คนถือปืนกันมาทุกคนเลย
ไม่งั้นปล่อยทิ้งมาอยู่ในนี้นะไม่เอากลับด้วยนะ
ก็ป้าเลือกของป้าเองอะว่าส้มเขียวหวานน่ะ
เออ
เดี๋ยวมากันเต็ม
บอกก็ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวาน
ป้าเลือกก่อน หรือเขาเลือกก่อนนะเว้ย
เลือกเองนะให้เลือกก่อนด้วย
โอ้ไม่ได้เลือกกินเลยนะ
มาเลือกมันเมื่อกี้
เออเอาใส่ปาก
เป็นลูกพ่อสถานแม่สะอิ่ง
เอาใส่ปากไวๆเออ
บัญชากันอย่างเงี้ยพาก็จัดสรรให้ตาย
เออเออ เออ
กลืนเลยนะกลืนเลยกลืนเลย
เคี้ยวไปเออเคี้ยวไปนั่นน่ะ
มึงพูดอย่างนี้ก็ขอให้ตายเร็ว
เออ เออเออ
เคี้ยวว่ากลืนเลย
มึงยิงได้แน่เลยนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้
พอแล้ว